อ้าวคุณสุภชัยครับมาดูกรณีของอู่ตะเภาสักหน่อยล่าสุดเนี่ยทางนายอนุชาบูรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้เปิดเผยถึงการที่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้นะครับหกมิถุนายน รับทราบผลการแก้ปัญหาโครงการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภาและเมืองการบินภาคตะวันออกมูลค่า สองแสนเก้าหมื่น ล้านบาทนะครับจากความผันผวนทางเศรษฐกิจและสถานการณ์โควิด สิบเก้า กับเอกชนคู่สัญญาร่วมทุนแบบ พี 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 Net Cost ซึ่งนั่นก็คือบริษัทอู่ตะเภา International Aviation จำกัดหรือว่า ยู ที เอ และสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพิเศษภาคตะวันออกหรือว่าสกพอ โดยมีสาระสำคัญนะครับอาทิเช่นการให้เอกชนนั้นเพิ่มการลงทุนในโครงการจากเดิม
ครับ
สี่พันห้าร้อย ล้านบาทมาเป็น สี่หมื่น ล้านบาท กรรมสิทธิ์โครงการทั้งหมดตกเป็นของรัฐ มาตรการสนับสนุนให้มีผลใช้บังคับภายใน ห้า ปีและพัฒนามาตรการสนับสนุนทุก สิบ ปี การจัดหาแหล่งเงินกู้ให้กับเอกชนเงื่อนไขที่ดีกว่าตลาดและใกล้เคียงกันกับโครงการของรัฐที่มีความเสี่ยงในลักษณะเดียวกันเพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือของโครงการ การปรับหลักเกณฑ์และการพัฒนางานหลักของโครงการ เช่นอาคารผู้โดยสารหลังใหม่ศูนย์การขนส่งภาคพื้นการให้บริการภาคพื้นดินซึ่งจากเดิมนั้นกำหนดไว้ สี่ เฟสก็ให้เปลี่ยนมาเป็น หก เฟส ประกอบด้วยเฟสที่หนึ่งรองรับผู้โดยสาร สิบสอง ล้านคนต่อปีเฟสสองนะครับ สิบห้าจุดเก้า ล้านคนต่อปีเฟสสาม ยี่สิบสองจุดสี่ ล้านคนต่อปีเฟสสี่ สามสิบ ล้านคนต่อปีเฟสห้า สี่สิบห้า ล้านคนต่อปีและเฟสหกยังคงเป้าหมายรองรับผู้โดยสารที่ หกสิบ ล้านคนต่อปีเท่าเดิมนะครับโดยในเฟสแรกเองจะมีการพัฒนาให้งานหลักเนี่ยมีขีดความสามารถการรองรับผู้โดยสารไม่น้อยกว่า สิบสอง ล้านคนต่อปีและจะมีการลงทุนในเฟสถัดไปนะครับก็คือเฟสที่ สองถึงหก เมื่อมีผู้โดยสารถึงระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของขีดความสามารถในการรองรับของระยะปัจจุบันครับ
อืมนะครับแล้วนอกจากนี้ก็มีการปรับหลักเกณฑ์นะครับในการจัดสรรรายได้ใหม่ของเอกชนคู่สัญญาในช่วงเวลาตามตามเงื่อนไขนะครับโดยจะสิ้นสุดเมื่อจำนวนผู้โดยสารรายปีสะสมที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยมีจำนวนเท่ากับคาดการณ์ปริมาณของผู้โดยสารนะครับมีการเลื่อนนะครับวันเริ่มนับระยะเวลาในการบริการและบำรุงรักษาโครงการโดยให้เลื่อนการเริ่มนับระยะเวลาปีที่หนึ่งนะครับในปีที่มีปริมาณผู้โดยสาร ต่อปีนะครับอยู่ที่ห้า ห้าล้านหกแสนคนนะครับแล้วก็มีการปรับลด ค่าตอบแทนรัฐนะครับในช่วงปีที่หนึ่งนะครับและก็ภายในสามปีแรกนะครับ นอกจากนี้ทั้งนี้นะครับในแง่ของการปรับแก้ แก้สัญญาดังกล่าวนะครับก็จะเป็นการช่วยลดภาระการลงทุนพัฒนาโครงการในระยะที่ผู้โดยสารยังได้รับผลกระทบนะครับ เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับเอกชนสามารถพัฒนาโครงการโดยที่รัฐยังไม่รับชำระส่วนที่เป็นรายได้ของรัฐตามกำหนดเดิมนั่นเองนะครับแล้วก็พร้อมกับค่าเสียโอกาสต่างๆด้วยนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นในแง่มุมของ การปรับหลักเกณฑ์นะครับเรื่องของการลงทุนและอันที่สองคือส่วนที่น่าสนใจก็คือเรื่องของรายได้นะครับที่ เดิมเนี่ยรัฐเองก็จะมีการขยายในแง่ของการรับส่วนแบ่งรายได้ที่รัฐควรจะได้ออกไปก่อนนะครับเพราะเนื่องจากว่าโครงการนี้มันได้รับผลกระทบจากเรื่องของโควิดที่ผ่านมานั่นเองนะครับ
อืม ก็ฟังดูคืออาจจะมี requirement เพิ่มเติมที่เอกชนจะต้องตอบแทนให้กับรัฐอ่าแต่ก็จะได้คือพร้อมๆกันอาจจะได้รับการขยายระยะเวลา
ครับ อ่า อ่าใช่
ในการทำมาหากินเพื่อที่จะสร้างรายได้ให้กับตัวเองให้มันเกิดความคุ้มค่า
อืม ครับ
แล้วก็ผลประโยชน์ผลประโยชน์ที่รัฐหรือประเทศชาติจะได้รับนะครับให้มันสมน้ำสมเนื้อกัน
อืม อืม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการปรับตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
ครับ
ทีนี้ในส่วนของอู่ตะเภา International Aviation หรือว่า ยู ที เอ นั้นเนี่ยก็จะประกอบด้วยผู้ถือหุ้นนะครับเช่นบริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชนหรือว่า บี เอ ถืออยู่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บริษัท บี ที เอส Group Holdings จำกัดมหาชนหรือว่า บี ที เอส ถืออยู่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีในส่วนของบริษัทซิโนไทย Engineering and Construction จำกัดมหาชนนะครับหรือว่า STEC ถืออยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน
อืม
อ่ะก็เป็นกลุ่มที่ก่อนหน้านี้ก็เรียกกันว่า บี บี เอส ก็คือมีทั้ง
อ่า
Bangkok Airways
ครับ
มีบี ที เอส
อ่า
แล้วก็มีในส่วนของ STEC นั่นเอง
อ่านะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นความคืบหน้าขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วความคืบหน้าก่อนอันนี้ก็กรณีของ บี เอ หรือว่าบางกอกการบินกรุงเทพนะครับก็มีการเพิ่มทุนในบริษัทอู่ตะเภาอินเตอร์เนชั่นแนลเนี่ยเมื่อประมาณสักต้นเดือนที่ผ่านมานะครับก็ประมาณสัก ห้าพัน กว่าล้านบาทเข้าไปแล้วนะครับอันนี้ก็ถือว่าเริ่มขยับเคลื่อนขึ้นนั่นเองนะสำหรับโครงการนี้นะครับ